ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณพงศกรตันตราสาวงศ์จะต้องมาศึกษาและทดลองวิจัยเพื่อประกอบการเขียนวิทยานิพนธ์ด้านวิทยาศาสตร์ทางดินที่ห้องแลบของภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในระดับปริญญาเอก ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วคุณพงศกรควรจะต้องทำวิจัยอยู่ที่ห้องแลบในกรุงปักกิ่งของจีน เนื่องจากเขาได้รับทุนการศึกษาแบบเต็มจำนวนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งชาติจีนตั้งแต่ปี 2018 แต่การระบาดของโควิด -19 ทำให้รัฐบาลจีนไม่เปิดรับนักศึกษาต่างชาติให้กลับไปศึกษาต่อตั้งแต่ต้นปีที่แล้วซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการเรียน แม้ว่าทางมหาวิทยาลัยจะเปิดให้เรียนออนไลน์แต่วิธีนี้ไม่ตอบโจทย์
เบื้องต้นเลยก็คืออย่างส่วนแรกคือเป็นการเรียนแบบออนไลน์ครับมันก็อาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่า ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ยังสามารถเรียนออนไลน์ได้เพราะว่าเด็กที่จีนเนี่ยยังสามารถเขาเปิดให้เรียนออนไลน์นะครับพออีกเทอมนึงเนี่ย เด็กเขาสามารถกลับไปเรียนได้ปกติปุ๊บ อย่างเราเป็นต่างชาติเขาก็จะไม่เปิดออนไลน์ให้แล้วไงครับเพราะว่าเราเป็นส่วนน้อยครับส่วนที่เป็นงานวิจัยเนี่ยมันก็ต้องเริ่มทำแล้วเพราะว่าผมขึ้นปี2อะไรครับ มันก็ต้องเริ่มทำแล้วแต่ทีนี้มันก็ทำไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีแบบสถานที่หรือว่า ตัวอย่างที่จะต้องวิจัยเงี้ยครับเราก็เลยต้องวางแผนอีกทีนึงว่าเราต้องทำยังไงเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจที่ เริ่มทำที่ไทยเงี้ยครับ
นอกจากปัญหาเรื่องการเรียนแล้วทุนการศึกษาก็เป็นอีกประเด็นที่นักศึกษาไทยต้องเสียโอกาสเนื่องจากเงื่อนไขในการรับทุนการศึกษาคือจะต้องเรียนหรือทำวิจัยในประเทศจีนเท่านั้น กรณีของคุณพงศกรเงื่อนไขในการรับทุนคือจะต้องเรียนปริญญาเอกให้จบภายในปี 2023 ซึ่งตอนนี้เขากลับมาอยู่เมืองไทยนานกว่า 1 ปีครึ่งแล้ว และแน่นอนว่าในเมื่อไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนก็ไม่ได้ทุนการศึกษาเขาจึงตัดสินใจหางานทำไปพร้อมๆกับการทำงานวิจัยของตัวเองเพื่อให้การเรียนสะดุดน้อยที่สุด
ทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องแบบพวกค่าใช้จ่ายเงี้ยเราก็ไม่ได้อยากที่จะต้อง รบกวนคนอื่นมากครับเราก็ต้องแบบ พยายาม support ตัวเองให้แบบได้เท่าที่เราทำได้ <laughs> ขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ครับว่าแบบขอทำที่นี่เนาะแล้วบังเอิญแบบว่าเราก็บอกอาจารย์แบบถ้าแบบมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้แล้วพอดีอาจารย์เขามีโครงการวิจัยเข้ามาพอดีเขาต้องการผู้ช่วยนักวิจัยครับผมก็เลยโอเคก็ แบบโอเคช่วยงานอาจารย์เขาไปแล้วก็ได้เงินตอบแทนส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งเราสามารถทำงานเราได้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะหนักหน่อยแต่เราก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรเราก็ต้องทำแบบนั้นไป
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มนักศึกษาไทยที่ต้องการกลับไปเรียนต่อที่ประเทศจีนพยายามยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการต่างประเทศของไทยและสถานเอกอัครราชทูตจีนเพื่อขอให้ช่วยประสานงานให้นักศึกษาไทยสามารถกลับไปศึกษาต่อในประเทศจีนได้ แต่สถานเอกอัครราชทูตจีนยืนยันว่ายังไม่อนุมัติวีซ่าให้นักศึกษาต่างชาติกลับไปศึกษาต่อได้ เพราะคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จะรุนแรงมากขึ้นในฤดูหนาว ตอนนี้คุณพงศกรยอมรับว่าได้วางแผนไว้แล้ว ถ้าหากรัฐบาลจีนไม่ยอมให้เขากลับไปเรียนต่อในอีก 1-2 ปีข้างหน้า เขาจะเจรจากับทางมหาวิทยาลัยขอระงับทุนไว้ชั่วคราว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในทุนการศึกษาที่เหลืออยู่ แต่ถ้าหากสถานการณ์ยาวนานกว่านั้น ทางออกสุดท้ายคือเขาจะต้องทำวิจัยที่เหลือทั้งหมดในประเทศไทย เพื่อให้จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกให้ได้ เขายืนยันว่าจะไม่ยอมปล่อยให้โควิด-19 มาทำลายอนาคตทางการศึกษา และสิ่งที่พยายามมาจะต้องไม่สูญเปล่า สวรักษ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน